ไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดชาวลัคนาราศีพิจิกครับตามนี้เลยนะครับเกิดตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้นะฮะลัคนาราศีพิจิกครับเรื่องงานโดดเด่นเป็นสง่าราศีครับใครที่ทำงานใครที่จะค้าจะขายจะทำอะไรก็แล้วแต่ลัคนาราศีพิจิกถือว่าดวงดีครับแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองบ้างแต่ก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับแล้วก็ยิ่งคุณขยันตั้งใจเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกยิ่งช่วยคนเท่าไหร่ยิ่งทำบุญเท่าไหร่การเงินยิ่งดีครับเห็นไหมฮะนี่คือไพ่ศีลเรื่องเงินนะฮะส่วนเรื่องความรักนะครับคนโสดโสดไปก่อนนะคนมีคู่หวานชื่นลื่นลมครับสุขภาพระวัดระวังอย่าตามใจปากนะชาวลัคนาพิจิกนะฮะโชคลาภคุณกาลากินีเลยคุณต้องซื้อเลขแบบที่คุณไม่คิดว่ามันจะออกอ่ะแล้วมันจะออกสมมติคุณหวังว่าจะซื้อเลข45 45มาแรงมากแล้วคุณไปซื้อเลข37คุณถูก37เลยซื้อแบบหรือง่ายๆคืออย่าไปเสี่ยงโชคกับมันดีกว่านะครับภาพรวมครับนี่ครับถือว่ามั่นคงดีอาจจะเครียดบ้างอาจจะกังวลบ้างแต่ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ครับถ้าคุณคิดจะทำอะไรใหญ่ๆจะประสบความสำเร็จนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับเลขนำโชคได้แก่เลข7083 7083ทำบุญนิดนึงครับทำบุญด้วยการทำนุบำรุงวัดนะครับทำบุญด้วยการสร้างกุฏิก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกดวงดีดูแล้วใช่เลย